นี่ก็เอาตู้ เก้า ยู ลึก หกสิบ เซน มาเตรียม วัดนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะกรีดผนัง ฝังท่อร้อยสายไฟเบอร์ สายแลนเข้าไปในผนังนะครับ แบบไม่ให้เห็นอะไรโผล่มามาจากปูนเลยนอกนอกจากลายปูนนะฮะ ตอนนี้ช่างไฟก็กรีดผนัง เอาสายแลน network ลงมาให้แล้วนะครับนี่ กรีดผนังฝังท่อไปแล้ว เราก็เตรียมตู้ rack ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะแขวนแผนตู้ให้เนียนๆซ่อนๆนะครับ ให้โชว์ลาย loft ของปูนนะฮะ
มันกำลังเซล ไม่รู้เรื่องหรอก
ติดตั้ง wall rack เสร็จแล้วนะครับ ในตู้ wall rack ก็จะมีพัดลม สองตัวนะครับ พัดลม Heavy Duty มีถาดเพื่อใส่ เราเตอร์ เอ เอส สี่เสา มีสวิตช์ ที พี Link สิบหก พอร์ต Gigabit นะครับ แล้วเข้าหัว พร้อมกับใส่ marker แล้วก็บูทให้เรียบร้อยครับ จะมีสามสีเนี่ย มีฟ้า มีแดงแล้วก็มีเขียวนะครับ เพื่อแยกกลุ่มกัน ตู้นี้จะเหลือประมาณ หก ยู นะครับ เพื่อใส่อะไรได้อีกนะครับ ช่องว่างอีก หก ยู โอเคครับ อย่างนี้เดี๋ยวนี้เราจะรอพื้นที่สำหรับเครื่อง เอ็น วี อาร์ อีก ชุดหนึ่งนะครับ ผมงานปิดตู้ครับ เรียบร้อย งานด่วนงานไวครับ ติดต่อกันเมื่อวาน วันนี้ทำเสร็จละภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวจัดสายให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวในตู้ก็จะมีสำรองไฟมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบแบบนี้ไปก่อน เสียบแค่พัดลมกับตัวเราเตอร์นะครับ ให้มันทำงานได้ ระบบใหญ่จะมาอีกทีในอนาคตนะฮะ โอเค ก็ความสูงตู้ก็พ้นหัวคนพอดีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน พอดี ติดตั้งเสร็จก็ออกบิลใบเสร็จใบกำกับให้ลูกค้าเลยครับผม จบในวันเดียวครับ One Stop Service